สวัสดีครับผม มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่ 28 นะครับสำหรับจีนยังลงทะเลไปไกลมากครับ ยังทะโลโถทิมอยู่สำหรับจีน สัปดาห์นี้ไม่รู้เป็นยังไงครับ แต่ถ้าใครสังเกตดูดีครับ จีนอย่างน้อย 1 วัน มาเบิ้ลครับ <laughs> มาเบิ้ลใครชอบเล่นเบิ้ลลองดูนะลองดูครับเช้านี้จีนเปิดที่ลบครับ 50644 ครับ50644 เปิดเบิ้ลอีกเปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลไหม <laughs> ระวังให้ดีครับ แต่จากตัวเปิดเนี่ยผมมองอยู่2อย่างคือ ตัวปิดตัวเปิด หรือไม่ก็ปิดเป็นท้าย2ท้าย8เพราะว่าเป็นกลุ่มเลขคู่นะครับ เปิดมี064ขาด2882ซึ่งตรงกับตามตารางพอดี โอกาสเป็นไปได้ครับ แต่ผมชอบ44กับ6 6กับ4เนี่ยชอบตัวเปิดเลยนะ เลน4ครับวิ่งบนรุ่นล่าง4ครับ4อะไรดี สักครู่นะครับผมขอดูแป๊บนึงนะครับ9654 5496เนี่ย แล้วก็9456 9456 8466นะครับแล้วก็99ครับแล้วก็9แล้วก็99งัด8เข้าไปครับ3ตัวครับ854 894 884 844 896 856 866 866 886 866แล้วก็889 899นะครับสำหรับจีนภาคเช้าได้ประมาณนี้ครับ วันนี้ห่างเสงเปิดนะครับเดี๋ยวเจออีกทีห่างเสงครับ